ボンボンジャーニー。
สวัสดีครับพ่อบ้านเล่นเกมนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม One Piece Bon Bon Journey นะฮะเกมใหม่นะฮะน่ารัก
出航だ。
ก็เกี่ยวกับตัวละครที่คุ้นเคยกันดีนะครับ ก็ล็อกอินเรียบร้อยนะครับ เชื่อมกับ Facebook ตอนนี้มียอดดาวน์โหลดกว่า 500,000 ยอดดาวน์โหลดแล้วนะครับ มีอัปเดตล่าสุดเมื่อ 26 กันยายน 2564 นะครับมา ลองรับชมกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงสำหรับ เกมนี้ โอ้โห ดูฟลามิงโก้ฮะ <laughs> รอนะครับคนนี้รอกับลูฟี่แน่ ทราฟัลการ์รอ เขาเรียกว่าเกมอะไรนะ เป็นเกมเหมือน puzzle อะฮะ
フラミンゴ、俺はお前をぶっ飛ばして、俺は出ていく。
สลับตำแหน่ง บอลช่วย
面白い。まだまだ。
คือยังไงครับ เฮ้ย เจ๋งอ่ะ แปลงร่างเป็นเกียร์สี่ด้วยนะครับ <laughs> อย่างโหด ฉากนี้ผมดูน้ำตาไหลเลยนะ ตอนที่ลากับเจ้าองค์หญิงวิวี่นะถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> โอเค มาเข้าสู่เกมของเราต่อนะครับ โหลดแพทสักครู่นะ รีเวลเลตนะฮะ รอประมาณ10 นาทีได้นะครับสำหรับการโหลดแพทเมื่อสักครู่นี้ไป
よっしゃ、行くぞ。
ลุยกันดีกว่าครับทุกคนโอ้โห แซงคูดนะฮะตอนนี้ ให้เรากำจัด16 โจรสลัด16 ตัวนี้ มันแอบตาลายนิดๆนะฮะเดี๋ยวนะ โอเค เฮ้ยก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่เล่นเพลินนะฮะเกมแนวนี้ผมชอบนะ เหมือนอะไรนะ คล้ายๆแคนดี้อะฮะคล้ายๆแคนดี้เลย แต่เหมือนมีลูกเล่นแบบ เนื้อเรื่องของ ONE PIECE ไปด้วยนะครับ เจ๋งเลยสนุกครับสนุกไปเดี๋ยวไปต่อครับเดี๋ยวไปต่อ เดี๋ยวเราชอบนะครับเกมแนวนี้ ผ่านไปได้อย่างสวยงามนะด่านแรก มาด่านที่2นะครับ เกมน่ารัก ตัวนี้30ตัว นี่เขาก็บอกว่าตรงนี้สไลด์แล้วมันจะออกข้างนะอันนี้สไลด์ออกบนล่างนะโอเคครับ นี่ไงลูฟี่4ตัว แอบตาลายนิดๆนะเนี่ย <laughs> โอ้โหเรานี่ไม่ธรรมดานะฮะ <laughs> รับโบนัสเป็นรัวๆมาดูกันด่าน3นะครับ โอเคด่าน3กำจัด35ตัว ว่าไงอันนี้ก็เหมือนเอฟเฟกต์ลูกบอลอันใหม่ของเรา เป็นระเบิดครับระเบิด มีแสงกระพริบบอกเรานะฮะเราไม่เชื่อนะฮะ <laughs> เรียบร้อยนะครับผม มีการ turn อยู่ด้านซ้ายบนนะครับถ้าแบบเราเลื่อนไปจนหมดเราก็แพ้นะฮะ ไปด่านต่อไปครับ อ๋อมันมีการใช้สมอด้านซ้ายบนนะฮะ เป็นตัวกำหนดนะจะเล่นไปเรื่อยๆไม่ได้นะฮะ มันต้องรอ cooldown เหมือนกัน
面白い。
จะหมดเลยก็ไม่ได้นะ เรียบร้อย นี่ฮะด้านบนนี่ ตอนนี้เต็มอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปกันเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่าจะปลดเมนูมาเรื่อยๆนี่เจอบอสแล้ว20 เทิร์นนะครับในเกมนี้ เน้นๆนะฮะเน้นๆนะฮะเน้นๆนะครับผม ก็เขาไม่มีเวลาครับเราก็เล็งไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบ เรียบร้อยฮะบอสตัวแรกของเรา กระโดดหม่งนะกระโดดหม่ง <laughs> เอ้ยสนุกแล้วเล่นเพลินเลยเกมนี้ใช้ได้นะครับใครที่ชอบก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์วิดีโอไว้ ทิ้งลิงก์เกมไว้ใต้คลิปวิดีโอ นะ เพลิดเพลินเพลิดเพลิน หาเกมเล่นฆ่าเวลาหาเกมเล่นเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยติดตามพ่อบ้านเล่นเกมไว้ได้นะครับพ่อบ้านเล่นเกมจะหาเกมแนวๆนี้มาฝากกันนะครับ เล่นเกมนะครับ คลายเครียดคลายเครียด
もっともっと強くなりてえ。
<laughs> ถือว่าสนุกเลยนะสาวๆน่าจะชอบนะเกมแนวๆนี้ แล้วก็มีตัวละครน่ารักน่ารักด้วย เรียบร้อยครับ เขาเรียกว่าอะไรนะผมจำไม่ได้ อะไรนะ
よっしゃ、行くぞ。
ลูฟี่เราโดนจับตัวไปแล้วครับตอนนี้ช่วยลูฟี่ก่อน อันนี้ในเกมน่าจะย้อนไปถึงตอนเด็กๆเลยนะครับ ก่อนแซงคูสจะให้หมวกฟางกับลูฟี่ เขาเรียกว่าอะไรนะที่จ้องแล้วก็สลบกันหมดเลยผมจำไม่ได้ อ๋อฮาคิฮาคิใช่ไหมน่าจะใช่ โอ้โหเทียบเลยฮะ ฮาคิฮาคิราชาเออ พาขึ้นเรือแล้วครับตอนนี้
よっしゃ、行くぞ。
ของแรงนะของแรง มากิโนะนะฮะ เบ็กแมนนะโอ้ ใส่ใจรายละเอียดด้วยชื่อเดียวกันใน การ์ตูนเลย นี่ไงนี่ไง
張り切っていくぞ。
7 turn นะครับ เฮ้ย ตกใจหมดเลย จบไหม เสียแขนแล้ว ใช่ไหมครับ ตามเนื้อเรื่องแซงจะเสียแขนในฉากนี้นะครับ เพื่อปกป้องลูฟี่ อ๋อแต่คงไม่ได้ลงรายละเอียดขนาดนั้นเนาะ โอเคนะครับ โอเค ช่วยลูฟี่ได้แล้ว โอ้โห เป็นไงครับ ใส่ฮาคิราชันเข้าไป โอเค สำหรับเกมนี้เดี๋ยวเราจบกันไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามต่อใน EP ที่2แล้วกันเนาะ เกมนี้น่าจะมีต่อนะครับ สนุกดี นี่สวัสดีครับ นี่ได้หมวกฟางแล้ว มีเนื้อเรื่องเล็กๆ น่ารักน่ารักเลยฮะ บ๊ายบายครับ ตามเนื้อเรื่องเลย ตามเนื้อเรื่องเลย 10 ปีต่อมา เดี๋ยวดูให้จบตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับ ออกเดินเรือ <laughs> ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้